Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับผมกับบูมนะคะ ในขณะที่บูมกำลังทำบูมรู้สึกว่าตัวบูมร้อนขึ้นมากไงก็ไม่รู้ว่าตัวเองร้อนขึ้นมารีบๆพูดนะคะโอเคสู้ค่ะพิมพ์ทาใน beat ของแต่ละคนนะคะอย่างของเจเนี่ยเขาก็เป็นแบบเริ่มต้นแบบว่าไหลๆก่อนใช่ไหมโชว์พลังของน้องเจจืดจางพอจังหวะของ saran อะนอกจากจะเป็นตึบตึบตอนระหว่างกลางเป็นแบบ beat เงียบเงียบเบาๆใช่ปะสักพักก็ขึ้นมาพุ่งมาตึบตึบตึบแล้วท่อนของน้อง THAOWANZ อะโอ้ตอนแรกพุ่งมาเหมือนมีหลาย mood มากมีหลายอารมณ์มากสักพัก feel ดนตรีล็อกที่แบบว่าจะกระโดดกระโดดแล้วเขา drop ลงมาให้ beat ช้าลงมีหลาย mood มีหลายอารมณ์มากนะคะในเพลงเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็น้องเจจืดจางเสียงเพราะปกติเห็นเขาเล่นอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้ saran ตอนนี้ไปอยู่อังกฤษแล้วใช่ไหมไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะมีโอกาสไปก็ไปนะน้องนะจะได้แบบหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะตอนแรกความ feel ผู้ชายอะไม่สนใจผู้หญิงเล่นเกมอะเนาะแล้วผู้หญิงก็แบบว่าโอเคฉันจะไปแล้วนะดูแลตัวเองดีมารู้ทีหลังเอาไปแล้วมาอ่านตอนที่เขารถสตาร์ทรถออกไปแล้วอะพยายามง้อเขาใช่ไหมทำเพลงลง TikTok ต้องง้อเขาได้พอง้อไม่ได้ก็จะทำลายข้าวของนะเพราะว่าเหมือนง้อไม่ได้แต่สุดท้ายก็เหมือนว่าเขากลับมาไหมไม่รู้ว่ายังไงนะกลับมาจริงๆป่ะเหมือนกลับมาดูแลหรือยังไงไม่รู้ตัวว่าจะเสียอะไรไปพอเสียไปกลับมานั่งแบบฟูมฟายเสียใจแล้วก็มาทำทุกอย่างฉันจะทำทุกอย่างให้เธอกลับมาแต่ตอนมีอยู่ไม่ได้รักษาแล้วก็ไม่ดูแลมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะจริงๆมันก็เป็นสัจธรรมแหละคิดว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดไปสุดท้ายเขาไม่ได้อยู่ไงดูแลกันไม่ดีแต่พอได้กลับมาแล้วจริงๆก็ขอให้ดูแลกันดีๆต่อไปภาพสวย MV สวยจังหวะดี beat ดีเนื้อร้อง saran นี่คือแบบว้าวหลายอันทุกท่อนของ saran อะ THAOWANZ ก็ดีมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่าตอนท่อนเจเนาะอยากจะเปลี่ยนให้โลกนี้มีแต่ความสดใสก็เปลี่ยนได้เริ่มต้นด้วยตัวเราอยากจะสดใสในโลกของเราใช่ไหมก็ต้องแบบว่าคือรักษาดีๆอะเปลี่ยนจากความรักที่มืดมนให้มันหายลาลับไปก็คือจากความรักที่มันมืดดำที่โดนทิ้งอะน้องกลับมาสดใสอีกครั้งให้มันหายไปเลยไอ้พวกมืดมนอะมืดดำทะเลาะกันอย่างงี้ฉันไม่อยากทะเลาะกับเธอแล้วอยากจะขอโทษเธออีกครั้งที่ฉันเคยทำให้เธอนั้นต้องเสียน้ำตาขอโทษขอโอกาสอีกทีได้ไหม again please กี่รอยบาดแผลที่สร้างกันมาให้การเวลารักษาหัวใจกี่รอยบาดแผลที่เคยมีมาฉันเคยทำผิดมาฉันขอได้ไหมขอโอกาสอีกครั้งมารักษาแผลใจกันอีกทีกลับมาหาฉันได้เปล่าโปรดให้ฉันได้แก้ไขมันอีกครั้งอู้ท่อน saran นี่ว่าไปยาวเหมือนกันนะผมอยากกอดคุณอีกจังขอร้องฟ้าได้โปรดอย่ากีดกันผมขอโทษที่เคยทำผิดไปมันเจ็บปวดจิตใจกว่าจะผ่านไปอีกวันทำผิดไปละอยากจะแก้ไขนั่นเองมองดูดวงดาวเคียงคู่กับจันเนาะดวงดาวกับพี่เพชรฉันตกหลุมรักลงไปกับมันยังรอเจอเธอในวันถัดไปอยากจะเคียงคู่กันไปตลอดอยากจะเจอเธอในวันต่อไปต่อไปเรื่อยๆฉันบอกกับใจและขอพรกับจันให้ความรู้สึกเรามันพาไปฉันเองก็แค่เจ็บและยังคาใจเหมือนกับความรู้สึกเราที่มันจืดจางมันไม่แปลกถ้าสมมติเราคบกันแล้วมันจะมีความรู้สึกเบื่อไม่อยากอยู่ด้วยว่าหงุดหงิดน่ารำคาญอ่ะมันเป็นความรู้สึกอย่างนี้ทุกคนแต่อยากแสดงออกมาพยายามเก็บไว้ก่อนแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงในตัวเองก่อนว่ามันไหวไหมเราหงุดหงิดไปเองไหมบางทีเราก็อาจจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวสเปซของเราบางทีอยู่ด้วยกันมากเกินไปอ่ะส่งเธอ คืนกลับสู่นภาลัยคือหมายถึงว่าให้เธอไปอยู่ในท้องฟ้าที่เธอควรอยู่อย่างนี้เหรอฉันขอแค่เธอจำหน้าฉันได้ขอให้จำฉันไว้หวังไว้ว่าจะคิดถึงกันบ้างการอยู่คนเดียวจริงๆมันง่ายแต่ว่าการลืมเธอนั้นแหละที่มันยากอันนี้ก็จริงอยู่คนเดียวแม่งโคตรง่ายเลยนี่คืออีกหนึ่งวันที่มันผ่านไปฉันยังหาประสบการณ์ในตอนเดินระหว่างทางฉันใช้ความคิดให้มันเป็นเหมือนกับถ่านไฟถ่านไฟนี่หมายถึงก่อเป็นถ่านไฟก่อขึ้นมาและเดี๋ยวจะมีไฟของฉันนี่มาเติมเพราะฉันจะต่อขบวนรถไฟให้มันได้ไประหว่างรางอู้เนี่ยอันนี้ที่บูมหมูชอบอะระหว่างทางเนี่ยฉันหาประสบการณ์ไปด้วยให้ความคิดของฉันเป็นเหมือนถ่านไฟแล้วเดี๋ยวฉันตัวฉันเองเนี่ยจะทำให้ไฟเติมเชื้อเพลิงไปได้ <coughs> เอ้ยหน้าแดงเลย หวังเอาไว้เสมอเราคงได้พบกันฉันไม่เคยคิดที่จะลบมันแต่ว่าฉันก็เข้าใจถ้าหากเธออยู่กับฉันอยู่ได้ไม่นานก็อนาคตพังก็เข้าใจแหละว่าอยู่ด้วยกันมันอาจจะไม่มีอะไรดีขึ้นนะเนาะอนาคตอาจจะไม่มีหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้อนาคตเธอพังสิ่งที่เธอตั้งใจไว้มันอาจจะไม่ได้สมปรารถนาอย่างนั้นถ้าอยู่กับฉันเธอไปเถอะฉันแค่อยากย้อนเวลาไปแก้ไขถึงมันจะผิดหวังก็น้ำตาแค่ไหลก็นี่ชอบประโยคนี้เหมือนกันนะน้ำตาแค่ไหลอะคือมันเจ็บมากมันทำอะไรไม่ได้คือน้ำตาแค่ไหลแหละเป็นอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้อย่าไปทำร้ายตัวเองอย่าไปฆ่าตัวตายฉันอยากปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างถึงมันจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ว่าเธอยังคงอยู่ในความทรงจำฉันฉันเห็นภาพเธอตอนมองบนจันทร์นั้นเธออยู่ในความทรงจำเวลาเธอนั่งมองจันทร์ฉันก็ยังหนึ่งภาพเนาะความสุขความสวยงามเธอกับดวงจันทร์สวยพอกันเลยและใบหน้าเธอยังคงลอยบนใจฉันใจยังคิดถึงตลอดเวลาประมวลภาพความทรงจำต่างๆ start to the high เพื่อล่องลอยบนควันขึ้นสูงเลยกัญชาปะดูดควันฉันจะหายแล้วนะเพื่อล่องลอยบนควันเริ่มละถ้าจะให้เธอลองคิดให้เธอลองทบทวนมันคงไม่ถือเป็นการรบกวนคิดอีกทีได้ไหมเพลงนี้ฉันใส่มันไปทางใจเธองามกว่าใครทั้งหลายทั้งปวงใส่มันไปทางใจแต่งให้เธอนะยอมทุกอย่างไม่มีข้อต่อรองไม่เคยคิดที่จะไปต่อก่อนไม่อยากจะไปพูดอะไรกับเธอมากไม่อยากจะไปต่อรองกับเธอไม่อยากจะแบบให้ยื่นข้อเสนอเธอยอมทุกอย่างคงไม่มีเธออยู่ในตอนต่อไปและวันนี้คงไม่มีใครที่จะมาคอยกล่อมนอนฉันคิดถึงเธอทุกคืนก่อนนอนไม่มีใครแล้วที่จะคอยมากล่อมฉันนอนข้างฉันคุยกับฉันตอนนอนแล้วคงไม่มีเธออยู่ในตอนต่อไปอันนี้มันก็เจ็บเหมือนกันนะเอาจริงนะมันก็คิดเหมือนกันนะถ้าวันหนึ่งบูไม่มีหว่องคุยกันทุกคืนทุกเรื่องอะไรเงี้ยมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตหายไปเลยอันนี้พูดตรงๆเพราะไม่เคยคบใครนานขนาดเนี้ยอะไรที่มันหายไปกิจวัตรประจำวันที่ทุกวันที่เราทำมันหายไปเงี้ยมันก็เสียใจแหละทุกคนถ้าบูมกับหว่องแยกทางกันหรืออะไรเงี้ยเสียใจแน่นอนแน่นอนแต่ว่าคนเราชีวิตมันต้องเดินต่อไปอะเนาะอาจจะต้องเสียน้ำตากันหลายกิโลเลยแหละแต่ตอนนี้ก็คือทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะไม่ได้ว่าจะเลิกหรืออะไรแค่บอกว่าทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดต่อไปท่อนของTHAOWANZนะคะฉันนั่งทบทวนอยู่ทุกเรื่องราวที่เรานั้นพบเจอแม้ว่าวันเวลาผ่านไปแต่หัวใจของฉันไม่ลืมเธอเสมอไม่เคยจะเปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนเลยคิดถึงแหละทบทวนความทรงจำมาเนาะเรื่องราวที่ผ่านมากี่ครั้งแล้วที่ฉันต้องทำให้เธอเสียใจอยู่อย่างนั้นฉันรู้แหละว่าฉันเคยทำให้เธอเสียใจอะกี่ครั้งแล้วอะมันก็ไม่แปลกที่เธอจะไปจากฉันเพราะแบบเธอเอือมแล้วเอือมละอากับฉันแล้วแค่อยากขอโอกาสอีกครั้งเพื่อให้ฉันได้แก้ไข เกิดจากคือทุกสิ่งและเธอเป็นทุกอย่างที่ทำให้ตัวฉันได้รู้จักรู้ว่าเรารัก คือเธอทำให้ฉันรู้ทุกอย่าง ถึงฉันจะเป็นคนที่แบบงงแงงงแงงเอาแต่ใจทะเลาะกันกี่ครั้งไม่สนใจเธอ แต่เธอก็ทำให้ฉันรู้จักคำว่ารัก เธอเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ได้เอาจริงๆทุกคนถ้าสมมติว่ารู้ตัวผิดแล้ว แล้วขอโอกาสเขาแล้วเขาให้โอกาสเราก็ทำให้มันดีขึ้น อย่าไปวนลูปหนังสือเล่มเดิมหนังสือเล่มใหม่หนังสือเล่มเก่าเขี่ยทิ้งแล้วก็เขียนหนังสือเล่มใหม่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเพราะเราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว ก็สู้ๆสำหรับทุกคนที่แบบว่ากำลัง hurt เรื่องความรักและขอโอกาสอีกครั้งขอให้เขาได้กลับมา ถ้าไม่ได้กลับมาก็เราก็ต้องเดินหน้าต่อแค่เหลือไว้ความทรงจำดีๆ ที่มีให้กันนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะทำแล้วนะคะบุมขอโทษนะถ้าเสียงบุมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอีก2วันก็ขอให้เสียงบุมหายนะคะบ๊ายบายครับ